ไม่ดื่มน้ำเปล่าไม่ใช่สาเหตุหลักของอัมพฤกษ์และเส้นเลือดในสมองตีบ หลายคนเชื่อว่าการดื่มน้ำน้อยเป็นสาเหตุหลักของอัมพฤกษ์อัมพาตแต่แพทย์เผยว่านี่ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ แท้จริงแล้วมีหลายสาเหตุที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่นภาวะความดันโลหิตสูงโภชนาการที่ไม่สมดุล และการขาดการออกกำลังกาย แพทย์ชี้ให้เห็นว่าสาเหตุหลักของอาการนี้มักเกิดจากปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ เช่นไขมันพอกเส้นเลือดโรคเบาหวาน หรือการสูบบุหรี่ผู้สูงอายุยังมีโอกาสสูงเพราะหลอดเลือดเสื่อมตามวัยไม่ใช่แค่การดื่มน้ำน้อยอย่างที่เข้าใจกัน การดูแลสุขภาพเริ่มต้นที่การปรับพฤติกรรม เช่นควบคุมอาหารลดเค็มเพิ่มการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างการทำงานของหัวใจ และหลอดเลือดอย่าลืมตรวจสุขภาพเป็นประจำเพราะการป้องกันดีกว่าการรักษาเมื่อสายไป หยุดความเชื่อผิดๆแล้วมาสร้างสุขภาพที่ดีไปพร้อมกัน แบ่งปันความรู้กับคนที่คุณรัก และอย่าลืมปรึกษาแพทย์หากคุณ หรือผู้สูงอายุในบ้านมีปัจจัยเสี่ยงเพื่อป้องกัน และรับมือกับโรคร้ายทางเลือกนี้เริ่มที่คุณ